สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่เล่นแอป weSing นะครับ ใครที่เล่นแอป weSing แล้วอยากได้เพลงมาฟังไว้ในเครื่องเรานะครับ เป็น เอ็ม พี สาม พอดีผมก็ไปเจอโดยบังเอิญเหมือนกันครับ เราก็เข้าไปในแอป weSing ของเรานะครับ แล้วก็ ไปที่ช่องของฉันนะครับ แล้วก็ ไปที่เพลงของฉันนะครับ อันนี้ผมจะเลือกมาสักเพลงเนาะ เอา คนสวยพิษณุโลกเลย นี่เราก็ไปจุดสามจุดข้างบนนะครับ แล้วก็กดแชร์ นี่เราก็ไปคัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกลิงก์ อ่า พอคัดลอกลิงก์เสร็จเราก็ออกไปเลย แล้วก็ไปที่ Google
ได้พบกันดานตาสีโลคนสวยเมืองพิษณุโล
แล้วเราก็ไปพิมพ์คำว่า เนี่ยครับ weSing download เอ็ม พี สาม เนี่ยครับ นี่นะ
สวดทรงสวย
นี่ผมพิมพ์มาละ
สองเราต่าง
weSing download เอ็ม พี สาม แล้วก็กดตัวแรกนี่เลย
ภาษาใจ
อ่า
ได้พบนกคลาน
เราก็มาเจอหน้านี้นะครับ
หรือ
ทีนี้เขาจะให้วางลิงก์เราก็จิ้มไปที่วางลิงก์ครับ มันจะมีลิงก์อยู่บนหัวเนาะ จุดลงไป พอลงไปแล้วเราก็ดาวน์โหลดเลย
น้องรักยังโปรยยิ้มให้
พอดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ เพื่อนๆ ทีนี้เราก็ไปจุดสามจุด
ไว้
แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีนึง
ลา
อ่า เขาจะขึ้นนี่นะมา
พุทธ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อก่อน
ลูกของประกาศเจ้ารักเอ็นดูห่วงแหหากลูกลวงล้อหลวงพ่อหากขอลูก
ครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อเพลง
ยิ่งอื่นมีตั้งหมื่นแสนแม่แม่
คน
จะคิดสนใจ
สวย
รักน้องการดา ตาสีโศ
พิษ
รักสาวเมืองพิษณุโลกไม่รู้จะมีโชคไหม
ณุ โลก พอได้เราก็กดดาวน์โหลดเลย
เรียง ขอเพียง
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
สงสาร
ถ้าเรามีโปรแกรมเพลงมันก็จะอยู่ในโปรแกรมเพลงของเราแต่ถ้าเราจะ ไปดูว่าเพลงอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ที่การดาวน์โหลดของเราครับ ในเครื่อง ใน ในช่องดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ